สวัสดีครับ วันนี้จะมาสมัครแอป เซเว่นนะครับ เดี๋ยวจะสมัครแอปเซเว่นแล้วก็ซื้อของในเซเว่นนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็เข้า Play Store นะครับ แล้วก็โหลดแอป เซเว่นมานะครับ แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ พอติดตั้งเสร็จก็เปิดเลยนะครับ พอมาหน้านี้นะครับ เราก็กดตรงรูปคนนะครับ แล้วก็ลงทะเบียน เข้าระบบนะครับ อันนี้ผมลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถือนะครับ เราก็กดตรงเบอร์มือถือ พอลงเบอร์มือถือเสร็จนะครับ เราก็ได้ รหัส โอ ที พี มานะครับ เราก็ใส่รหัส โอ ที พี นะครับ พอใส่รหัส โอ ที พี เสร็จนะครับ เราก็กดมาตรง กดยอมรับนะครับ เราก็กดยอมรับไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้สมัคร All Member นะครับ ก็ยังไม่สมัครนะครับ ก็กดข้ามไปก่อนนะครับ พอมาหน้านี้นะครับ เราก็กดตรงรูปคนข้างบนนะครับ แล้วก็ดูเป็นสมาชิกนะครับ เราก็จะมีรหัสให้เรานะครับ มีชื่อนะครับ มีรายละเอียดต่างๆนะครับ จากนั้นก็กดตรงส่งทันทีนะครับ แล้วระบบก็จะคำนวณนะครับ เราก็กดอนุญาตใช้แอปนะครับ ก็คำนวณที่อยู่นะครับ กำลังค้นหาที่อยู่นะครับ อันนี้เราก็กด แก้ไขที่อยู่ของเรานะครับ แล้วก็อ่าน ข้อกำหนดเงื่อนไขนะครับ แล้วก็กดยอมรับนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราได้ที่อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถสั่งของได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ที่อยู่เราก็เลื่อนดูปักหมุดได้นะครับ ปักหมุดเสร็จก็จะขึ้นเลยนะครับ ก็เลือกดูนะครับ มีรายการต่างๆนะครับ มีสินค้าต่างๆนะครับ อันนี้ผมเองก็เพิ่งโหลดครั้งแรกนะครับ แล้วก็ลองสั่งดูครั้งแรกนะครับ ก็สินค้าต่างๆนะครับ สิ่งที่เราอยากซื้อนะครับ ก็มีน้ำดื่มนะครับ แฟบสบู่ยาสีฟันมีทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ต้องสั่งขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถึงจะมาส่งฟรีนะครับ ถ้าสั่งไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทก็จะมีคิดค่าส่งนะครับ ครับอันนี้ผมก็ลองพิมพ์น้ำยา ซักผ้านะครับ ก็จะมีให้เราเลือกเยอะเลยนะครับ ถ้าเราจะสั่งสินค้านะครับ เราก็เลือกใส่ตะกร้าเราเมื่อกี้นี้นะครับ พอเราเลือกสินค้าเสร็จนะครับ พอจะสั่งซื้อนะครับ ก็ต้องลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลงทะเบียนเซเว่นนะครับ ก็มีชื่อ นะครับ ชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรนะครับ ก็มีรายมีชื่อเราขึ้นมาแล้วนะครับ มีที่อยู่นะครับ ตรงที่เราจะรับของนะครับ จากนั้นก็มาตรงหน้าที่จะชำระเงินนะครับ อันนี้ผมชำระเป็นจ่ายเงินสดนะครับ รับของเสร็จค่อยจ่ายนะครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆขึ้นมานะครับ ค่าจัดส่งศูนย์บาท มีส่วนลดเก้าบาทนะครับ เราก็กดดำเนินการนะครับ แล้วก็ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นเซเว่นนะครับ ว่าไกลจากที่เราอยู่ไหมนะครับ แล้วก็สินค้าที่สั่งนะครับก็